ดอกไม้กินได้ดูเหมือนจะทำง่ายแค่ปลูกดอกไม้แล้วตัดดอกขายต้นยังอยู่กับเราเหมือนเราจะได้กำไรแต่ว่ามันจะต้องอาศัยความแบบ ดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษแล้วเราจะต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าจริงๆถ้าเกิดว่าเราแบบสับเพร่านิดนึงใช้ดอกไม้ที่มันไม่ปลอดภัยอะค่ะมันอาจจะเป็นการเสี่ยงชีวิตของคนที่บริโภคได้อะค่ะตอนนี้รายได้หลัก
อืม
คืออันเนี้ยค่ะของฝนเลย
อืม
<chuckles>
ครับก็คือสามารถดูแลเจ้าตัวเล็กแล้วก็ดูแลที่บ้านได้พอสมควรเลยเนาะ
อันนี้เป็นราย ใช่ค่ะ
สวัสดีครับเกษตรสัญจร Online มาแล้วครับเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้มาเจอกันนะครับวันนี้ผมจะได้คุยกับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับคุณฝนนะครับเจ้าของเพจดอกไม้กินได้กาญจนบุรี Ranringarden นะครับที่นี่เขาปลูกดอกไม้เพื่อที่จะส่งขายร้านเบเกอรี่นะครับส่งขายร้านอาหารนะครับเชฟต่างๆก็จะมาสั่งของจากที่นี่ไปนะครับมาคุยกันนะครับว่าจุดเริ่มต้นนะครับรวมถึงอัปเดตราคาแล้วก็วิธีการต่างๆในการจัดการสวนแล้วก็การส่งไปยังลูกค้านะครับว่าเขามีวิธีการอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับและผมมีนี่เลยครับตัวช่วยดีๆนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่อยากจะกลับมาทำเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการทำเกษตรแบบดั้งเดิมมาก่อนนะครับมีการใช้ปุ๋ยเคมีมีการใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับตัวนี้จะมีจุลินทรีย์นะครับที่เข้าไปช่วยจัดการพวกนี้นะครับให้ลดลงนะครับซึ่งจะช่วยร่นเวลาการพักแปลงนะครับจาก3ปีเหลือแค่3เดือนเท่านั้นเองนะครับสนใจสามารถสั่งซื้อนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดนะครับแอปเกษตรสัญจรนะครับหรือว่าช่องทาง TikTok หรือว่า Shopee ก็ได้นะครับและตอนนี้เราไปคุยกับคุณฝนกันเลยครับคุณฝนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคอย่างนี้ครับคุณฝนก่อนจะไปคุยกันครับคุณฝนรบกวนแนะนำตัวกับเพื่อนๆชาวเกษตรสัญจรนิดนึงครับ
ชื่อฝนนะคะธีรนาถนิธิพัฒนาโภคินค่ะ ตอนนี้อายุ 27 ปีค่ะ
อืม
กำลังทำสวนดอกไม้กินได้ค่ะ ชื่อว่า Ranringarden ค่ะ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โอ้ ตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างครับสำหรับดอกไม้กินได้ครับคุณฝน
ตั้งแต่ปีที่แล้วตลาดจะค่อนข้างแคบค่ะ แต่ตอนนี้ตลาดค่อนข้างกว้างแล้วค่ะ เพราะว่าคนทำเบเกอรี่หรือว่าคาเฟ่ร้านอาหารเขาเริ่มเข้ามาใช้ดอกไม้กินได้กันอย่างแพร่หลายแล้วค่ะตอนนี้
อืมแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้ก็คือส่งขายทั่วประเทศเลยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกฝนเริ่มจากที่ส่งขายแบบร้านใกล้ๆบ้านร้านอาหารคาเฟ่คนทำเบเกอรี่ใกล้ๆบ้านแล้วทีนี้พอทำเพจมาค่ะแล้วก็ลงเป็นคลิปเหมือนคลิปมันถูกส่งต่อไปก็เลยมีโอกาสที่แบบพี่ๆน้องๆทั่วประเทศต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะทักเข้ามาสั่งฝนก็เลยเริ่มจัดส่ง
อืม ครับ
แบบควบคุมความเย็นนะคะของขนส่งควบคุมความเย็นค่ะ
อืม ครับ
ค่าขนส่งก็ค่อนข้างที่จะแบบแพงนิดนึง บางทีก็แพงกว่าค่าดอกไม้อะค่ะแต่ว่าเขาก็ยอมจ่ายฝนก็พยายามให้ดอกไม้เกินจำนวนไปอะค่ะเพราะว่ามันจะต้องการแบบป้องกันการเสียหายระหว่างการขนส่งอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ มีส่งไปขายต่างประเทศด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะตอนนี้มีลูกค้าจากกัมพูชาแล้วก็ประเทศลาวค่ะเขาเป็นเชฟจากฝั่งไทยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ซื้อดอกไม้เราเอาไปใช้ที่ร้านอาหารฝั่งนู้นค่ะ
อืมครับแล้วคือค่าส่งจะไม่บานตะไทเลยเหรอครับถ้าไปต่างประเทศ
ฝนส่งไปแค่รอบเดียวส่งไปที่สระแก้วแล้วก็ส่งไปที่ขอนแก่นค่ะแล้วเขาก็จะจัดการเองอะค่ะ
<chuckles> โอเค อา
<chuckles>
<chuckles> เดี๋ยวมาคุยก่อนที่เราจะเริ่มทำดอกไม้กินได้นิดหนึ่งครับคุณฝนเราก็เป็นถือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยเนาะก็คือยังอายุยังไม่เยอะมากก่อนหน้าเนี้ยทำอะไรมาก่อนครับ
ฝนจบการท่องเที่ยวและโรงแรมค่ะก่อนหน้านี้ก็คือพนักงานโรงแรมปกติเลยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานออฟฟิศ
อืม ครับ
ทีนี้จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ฝนแต่งงานแล้วก็มีน้อง
อืม
พอมีน้องปุ๊บก็เลยเริ่มสร้างบ้านหลังเนี้ยค่ะขึ้นมา
ครับ
พอเริ่มสร้างบ้านขึ้นมาแล้วคิดว่าทำงานในออฟฟิศมันไม่มีเวลาให้เลี้ยงลูกอะค่ะ
อืม
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งแม่สามีอะค่ะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้
ครับ
พูดง่ายๆเขาชอบปลูกต้นไม้มากก็ฝนก็เลยมีโอกาสไปร้านต้นไม้กับเขาแล้วทีนี้มันมีต้นต้นหนึ่งชื่อว่าต้นมาร์กาเร็ตเดซี่อะค่ะ มันเป็นจุดต้นนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฝนมาทำดอกไม้กินได้ก็คือแม่เขาซื้อให้เพราะว่ามันน่ารักดีดอกมันน่ารักดีพอได้มาต้นหนึ่งแล้วฝนก็ แค่เลื่อนฟีดหน้า Facebook ไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
มันเห็นเขาใช้ดอกเนี้ยแต่งเค้ก
อืม
มันก็เลยฝนก็เลยคิดว่าอ้าวเขาใช้ดอกไม้อันนี้แต่งเค้กได้ด้วย เพราะว่าตอนที่ฝนเรียนโรงแรมอะค่ะมีโอกาสได้ทำแบบเป็นฝ่ายบาร์เทนเดอร์ก็เลยรู้ว่า
อืม ครับ
ของตกแต่งหรือว่า ingredient ทุกอย่างที่มันจะอยู่บนของกินนะคะมันจะต้องแบบกินได้ทั้งหมด
อืม
ฝนก็เลยแบบลองศึกษาดูว่าดอกไม้ดอกเนี้ยทำไมเขาถึงเอาไปไว้บนเค้กได้แสดงว่ามันจะต้องกินได้ ค่ะมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่รู้จักต้นแรกแล้วก็ลองแบบซื้อมาปลูกเรื่อยๆดูอะค่ะ
ตอนเริ่มต้นนี่มันเป็นค่อยเป็นค่อยไปทีละเล็กทีละน้อยหรือว่าเกิดจากการวางแผนที่เราจะทำเป็นดอกไม้กินได้จริงจังขนาดนี้ครับ
ตอนแรกมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะของฝนนะคะเพราะว่าฝนปลูกจากต้นแรกแล้วก็ไปศึกษาว่าดอกอะไรกินได้อีก ดอกไม้ที่มันกินได้จริงๆแบบว่าไม่มีอันตรายกับคนจริงๆอะค่ะมันมีดอกอะไรบ้างฝนก็เลยแบบค่อยๆปลูกทีละต้นสองต้นปลูกไปเรื่อยๆพอรู้สึกว่าดอกไม้มันพอที่จะแบบตัดส่งให้เขาได้อะค่ะฝนก็เลยทักไปหาคนที่ทำเบเกอรี่ว่าเนี่ยเดี๋ยวฝนจะลองส่งดอกไม้ใช้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเริ่มจากตรงนั้นนะคะ
แล้วช่วงแรกๆเราเจอประสบปัญหาอะไรไหมครับ
ตอนแรกเป็นเรื่องดินค่ะจะต้องปรับดินพอสมควรเลยเพราะว่ามันจะเป็นดินเหนียวอะค่ะ
อืม
ปลูกไม่ได้ฝนก็ปรับดินโดยการ ใช้เป็นดินหมักแล้วก็เลี้ยงไส้เดือนเองเอาไส้เดือนลงดินเลยไส้เดือนถือว่าช่วยฝนได้เยอะมากๆเลยเพราะว่าเขาพรวนดินแล้วก็ทำดินให้มันเตรียมพร้อมที่จะปลูกได้เลยอะค่ะ
อืม
ฝนอยากแนะนำเรื่องไส้เดือนด้วยเพราะว่าไส้เดือนสำคัญมากจริงๆถ้าเกิดเป็นเกษตรอินทรีย์คือไส้เดือนช่วยได้ทุกอย่างเลยค่ะมูลเขาอะไรเขาคือใช้ได้ทั้งหมดเลยฝนก็เริ่มเลี้ยงไส้เดือนไปด้วยแล้วก็ปรับปรุงหน้าดินไปด้วยค่ะ แล้วก็มีการหมักดินเอง
อืม
ฝนมีธุรกิจอีกอันหนึ่งคือร้านชาบูอะค่ะแล้วมันจะมีเศษอาหารเยอะมากฝนก็เลยใช้เศษอาหารจากร้านชาบูมาหมักดินที่บ้านแล้วก็เนี่ยค่ะทำเป็นปรับหน้าดินแล้วก็เป็นปุ๋ยหมักไปด้วยเลยในตัว
อา โอ้โฮดีมากเลยครับเป็นการกำจัด Food Waste ได้แบบดีเลย แล้วสายพันธุ์หรือว่าเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ยคุณฝนเราได้มาจากที่ไหนครับ
คือได้ทั่วไปเลยค่ะจริงๆตามแอปพลิเคชันตอนนี้ก็เริ่มมีการที่เขาจะเปิดเป็นหัวข้อดอกไม้กินได้สามารถคลิกเข้าไปซื้อได้ ฝนแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะอย่างกาญจนบุรีอากาศมันจะค่อนข้างร้อน ก็แนะนำให้ปลูกเป็นดอกไม้ที่มัน อยู่ทนกับความร้อนได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปฝืนปลูกดอกไม้ที่เขาอยู่อากาศเย็นนะคะส่วนใหญ่เราจะไม่รอดเพราะฝนลองดอกไม้ที่แบบ อยู่ในอากาศเย็นลองเอามาปลูกบ้านเราเนี่ยค่ะไม่ได้
ครับอยากจะให้คุณฝนครับช่วยแนะนำครับเคล็ดลับในการปลูกนะครับแล้วก็การดูแลดอกไม้กินได้ของเราครับ
หลักๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะต้องทานได้หนึ่งเลยมันจะต้องปลอดสารพิษ
อืม
คือฝนเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีเลยจะใช้วิถีธรรมชาติที่สุดเป็นเกษตรอินทรีย์ที่สุด
อืม
ของฝนการบำรุงต้นนะคะทุกคนฝนจะใช้ มูลไส้เดือนค่ะมูลไส้เดือนจะใช้เป็นหลักเลยแล้วก็เป็นพวกเปลือกไข่อะค่ะบดแล้วก็โรยทำให้ลำต้นเขาแข็งแรง แล้วก็อย่างหนึ่งเลยถ้าเกิดเจอศัตรูพืชอะค่ะมันจะอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นอินทรีย์อะค่ะมันจะมีหนอนมีแมลงเต่าแตงอย่างเงี้ยค่ะที่จะเป็นศัตรูตัวหลักๆของดอกไม้นะคะก็คือแมลงเต่าแตงฝนก็จะใช้วิธี ใช้น้ำส้มควันไม้อะค่ะพ่น
ครับ
สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งค่ะ
อืม
ส่วนช่วงหน้าร้อนเราก็จะเจอเพลี้ยแป้งค่ะอันนี้คือเลี่ยงไม่ได้เลยก็ต้องใช้วิธีการพ่นน้ำส้มควันไม้เหมือนกันค่ะดอกไม้จริงๆฝนคิดว่าปลูกไม่ยากค่ะแต่ว่าต้องใส่ใจนิดนึงเพราะว่าไม่ใช่ทุกดอกที่จะขายได้อะค่ะ
อืม
สมมุติว่าเราปลูกมาได้ทั้งหมด100ดอกอาจจะใช้ได้ประมาณแบบบางทีครึ่งหนึ่งเลยค่ะเพราะว่ามันต้องคัดมากๆดอกค่อนข้างสมบูรณ์แล้วถึงจะส่งต่อให้ลูกค้าได้ตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีคนสนใจที่จะอยากเข้ามาทำธุรกิจเนี้ยเยอะค่ะ
อืม ครับ อืมครับ
ฝนเนี่ยอยากแนะนำอะค่ะคนที่แบบเขาอยากจะทำจริงๆอยากมีรายได้เสริมหรือว่าแบบเป็นอาชีพหลักที่เราจะได้มีโอกาสอยู่กับครอบครัว
อืม
คือ อย่างหนึ่งเลยอยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยมากๆเพราะฝนเคยเจอเคสแบบลูกค้าที่เขาได้รับดอกไม้ที่มันมีการฉีดยาฆ่าแมลงอะค่ะแล้วทีเนี้ยลูกค้าเขาใช้ดอกไม้ไปใส่ในเครื่องดื่ม
ครับ
ปรากฏว่าเครื่องดื่มมันเปลี่ยนสีคือมันอันตรายมาก
โอ้
สำหรับถ้าเกิดผู้บริโภคเขาได้รับการดื่มเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะคือมันอันตรายมากๆดอกไม้กินได้เหมือนจะทำง่ายดูเหมือนจะทำง่ายแค่ปลูกดอกไม้แล้วตัดดอกขายต้นยังอยู่กับเราเหมือนเราจะได้กำไรแต่ว่ามันจะต้องอาศัยความแบบ ดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษแล้วเราจะต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าจริงๆว่าดอกที่เราปลูกทุกดอกเนี่ยมันปลอดภัยจริงๆสำหรับผู้บริโภคเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบสะเพร่านิดนึงใช้ดอกไม้ที่มันไม่ปลอดภัยอะค่ะมันอาจจะเป็นการเสี่ยงชีวิตของคนที่
อืม อืม
บริโภคได้อะค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ตลาดค่อนข้างที่จะเริ่มกว้างแล้วค่ะมีคนสนใจที่จะทำเยอะมากๆเลยฝนเห็นนะคะแล้วก็ค่อยๆเริ่มแบบจากสกิลเล็กๆก่อนนะคะ หาลูกค้าแถวๆบ้านนะคะตอนนี้คาเฟ่แบบ ทั่วมีทั่วประเทศเลยอะค่ะเขาเริ่มใช้กันแล้วก็คืออยากให้หาลูกค้าแถวๆบ้านจากกลุ่มเล็กๆก่อน ค่ะ
โอเคกำลังจะถามเลยว่าคนน่ะชอบถามว่าเอ๊ะปลูกแล้วเลี้ยงหรือว่าอะไรเงี้ยขายให้ใครอะไรเงี้ยคุณฝนตอบไปแล้วเรียบร้อยเป็นคำถามที่ ชาวเกษตรสัญจรสนใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับน้ำที่เราใช้ก็คือเป็นน้ำประปาเนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นน้ำประปาเลยค่ะใช้น้ำประปาธรรมดาเลยค่ะ
อืมดอกไม้ที่เราปลูกมาทั้งหมดเนี่ยดอกอะไรที่คนใช้เยอะสุดแล้วก็ขายดีสุด
ของฝนเป็นมาร์กาเร็ตบอเนียหรือว่าเดซี่ญี่ปุ่นที่เขารู้จักกันนะคะดอกนี้จะค่อนข้างใช้เยอะที่สุดขายดีที่สุดแล้วก็มีการตัดส่งทุกวันค่ะ
อืม ก็คือตัดทุกวันเลยที่สวน
ใช่ค่ะตอนนี้มาร์กาเร็ตบอเนียคือเยอะที่สุดในสวนฝนแล้วค่ะ
แล้วราคาครับตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะราคาของฝนนะคะจะอยู่ถ้าเกิดเป็นกล่องนะคะจัดเป็นบล็อกให้ลูกค้าค่ะจะเริ่มต้นที่120บาทต่อกล่องเป็นคละได้ทุกชนิดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อีกไซส์หนึ่งจะเป็น200บาทแล้วก็จะมีราคาต่อดอกสมมุติว่าเขาอยากใช้มาร์กาเร็ตอย่างเดียวฝนก็จะให้ราคาที่9 90ดอก100บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดค่าเฉลี่ยในส่วนฝนแล้วจะอยู่ที่ดอกละประมาณ1บาทถึง2บาท
อืม
ค่ะ
ก็คือเราสามารถจัดเซตเองได้เลยว่าเราอยากได้ดอกอะไรบ้างแล้วก็จะเป็นเซตที่คุณฝนจัดเตรียมไว้ว่าอ๋อในกล่องเนี้ยมันจะมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้า request ได้เลยว่าอยากได้ดอกอะไรบ้างฝนก็จะจัดเป็นเซตให้ค่ะ
ก็พอเราจัดเซตใส่กล่องอะไรเสร็จเรียบร้อยครับคุณฝนเราไป ส่งที่ไหนแล้วมีวิธีการจัดการยังไงให้ดอกไม้เขาอยู่แบบอยู่ได้นานแล้วก็แบบได้รับความเสียหายน้อยที่สุดครับตรงนี้เรามีวิธีไหม
อ๋อ ค่ะวิธีการแพ็คดอกไม้นะคะ ค่อนข้างที่จะต้องทะนุถนอมนิดหนึ่งอย่างของฝนนะคะจะใส่กล่องที่มีลักษณะเป็นฝาปิดสนิท ชั้นแรกของกล่องนะคะฝนจะใช้ทิชชู่รอง2ชั้นแล้วก็ฉีดฟอกกี้อะค่ะพรมให้ทั่วทิชชู่เลยแล้วจะค่อยๆเรียงดอกไม้ไปทีละชั้นค่ะเราจะเริ่มเรียงจากดอกที่มีกลีบค่อนข้างแข็งแรงที่สุดลงไปที่ก้นกล่องก่อนแล้วเราก็จะค่อยๆเรียงดอกที่เขาแบบบอบบางค่ะไว้ข้างบนสุด
อืม
แล้วก็ทับด้วยทิชชู่อีกรอบหนึ่งฉีดน้ำพรมให้ทั่วค่ะแล้วก็ปิดฝากล่องพลาสติกให้สนิทคือวิธีการส่งถ้าเกิดแบบไปต่างจังหวัดที่จะต้องใช้รถควบคุมความเย็นนะคะจะแนะนำให้ใช้กล่องที่หนานิดนึงเพราะว่าฝนเคยใช้กล่องที่มันบางความเย็นมันเข้าไปปะทะกับดอกไม้เยอะเกินไปอะค่ะจะทำให้ดอกไม้ช้ำค่ะแล้วก็เสียหาย ช่วงแรกๆฝนเจอปัญหานี้บ่อยมากพอช่วงหลังก็เลยปรับใช้กล่องที่มันหนาขึ้นนะคะแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเพราะว่าดอกไม้หลังตัดแล้วอะค่ะเขาไม่ควรโดนลมเลยถ้าเกิดโดนลมปุ๊บเขาจะเหี่ยวเหี่ยวง่ายทันทีค่ะ
อืม อืม
ฝนก็จะมีวิธีการดูแลรักษาแบบส่งให้ลูกค้าด้วยค่ะแบบมีดูแลหลังการขายว่าถ้าเกิดดอกนี้เฉาเราจะต้องเอาไปแช่น้ำเราจะต้องมีวิธีทำยังไงให้เขากลับมาสดชื่นแล้วก็ใช้ได้ค่ะ
อืม อืม ครับผม เห็นบอกว่าคุณฝนทำดอกไม้กินได้แค่1ปี ตอนนี้
ใช่
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับผลตอบรับแล้วก็ ความสำเร็จที่ได้รับครับ
ระยะเวลา1ปีคือมันเร็วมากสำหรับฝนแล้วก็คิดว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมากเลยค่ะเพราะว่าฝนไม่ได้หวังว่าเขาจะมาเป็นรายได้หลักให้ครอบครัวได้ด้วยซ้ำตอนแรกคิดว่าก็ทำไปแบบอยู่บ้านเลี้ยงลูกไปด้วยมีเวลาให้กับครอบครัวแต่ทีนี้กลายเป็นว่าได้รับโอกาสจากแบบ
อืม
พี่ๆน้องๆทั่วประเทศเลยตอนนี้ที่แบบเข้ามาสั่งซื้อในสวนฝนน่ะค่ะ
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากในระดับหนึ่งแล้วตอนนี้ฝนก็กำลังมีแผนกำลังขยายไปอีกสวนหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่า
อืม
กำลังการผลิตในบ้านตอนนี้มันไม่พอค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักไปแล้วเหรอครับ
ตอนนี้รายได้หลัก คืออันเนี้ยค่ะของฝนเลย
อืม
<chuckles>
ครับก็คือสามารถดูแลเจ้าตัวเล็กแล้วก็ดูแลที่บ้านได้พอสมควรเลยเนาะ
อันนี้เป็นราย ใช่ค่ะ
ครับผมก่อนที่จะไปชมสวนครับคุณฝนรบกวนคุณฝนนะครับฝากช่องทางการติดต่อสำหรับใครที่อยากได้ดอกไม้หรือว่าอยากจะขอคำปรึกษาเชิญเลยครับ
สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะของฝนก็จะเป็นเพจดอกไม้กินได้กาญจนบุรี Ranringarden ค่ะอันนี้คือช่องทางหลักเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเบอร์โทรศัพท์อะค่ะจะเป็นเบอร์ 085-818-989 ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราให้คุณฝนพาชมสวนตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะตรงเนี้ยจะเป็นโซนหน้าบ้านที่ฝนปลูก อันนี้เป็นแปลงแรกปลูกค่ะ ด้านล่างจะเป็นดอกมาร์กาเร็ตค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกที่ขายดีรองลงมาเป็นผีเสื้อแสนสวยค่ะ
ครับผม
มีสองต้นสองต้นใหญ่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือโซนหน้าบ้านค่ะ
ครับเรามีพื้นที่ตรงนี้ประมาณเท่าไรอะคุณฝน
ถ้าฝนคิดประมาณ20ตารางวาค่ะเล็กมาก
อืมครับ
ค่ะแต่ว่ามีดอกไม้ทั้งหมดเกิน30ชนิดแล้วค่ะตอนนี้
อืมครับ
ฝนใช้วิธีใช้อิฐบล็อกอะค่ะล้อมขึ้นมาง่ายๆเลยแล้วก็ใส่ดิน
ครับ อืม
แล้วก็ลงเมล็ดค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้หน้าร้อนทั้งหมดนะคะ แล้วเขาจะอยู่ได้ตลอดทั้งปี ให้ดอกเราได้ตลอดทั้งปีค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ดอกนี้ก็เริ่มขายดีแล้วค่ะ ดอกกุยช่าย ถ้ามันกินได้เลยก็เริ่มที่ดอกที่มาจากผัก ดอกที่มาจากผลไม้อะค่ะ อันนี้คือวิธีการเลือกดอกไม้ง่ายๆเลยที่กินได้จริงๆ อันนี้ค่ะเป็นมาร์กาเร็ตบอเนียที่ฝนปลูกดอกแรกค่ะ
อาสวยจัง
เขาจะมีแปลงยาวไปเลยค่ะ
เขาโดนคอมเพรสเซอร์แอร์เขาก็ยังอยู่ได้เชื่อแล้วแหละว่าทนร้อน
อันนี้ชอบร้อน ชอบอากาศร้อนมากค่ะ
อืม ครับ
ถ้าอากาศร้อนเขาจะยิ่งออกดอก
อุ๊ย
เอ้ยหนอนตัว
อุ๊ย
<laughs> แล้วก็ถ้าเกิดมาแถบนี้ก็จะเป็นโรงที่อนุบาล เป็นต้นกล้าเล็กๆอะค่ะ เพาะปลูกจะอยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสมุนไพรค่ะ สมุนไพรฝรั่งอะค่ะ
อืมครับ
แถบนี้จะเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะแบบเซนซิทีฟกับแดดนิดนึง จะได้โดนแดดแบบหลังๆก็เลยต้องมีหลังคา
อืม ครับ
ก็ฝนใช้พื้นที่ค่อนข้างคุ้มอะค่ะ ตรงน้ำพุตรง
อืม
นี้
<chuckles>
<laughs> คือใช้ทุกส่วนเลยค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เป็นส่วนเล็กๆในบ้านค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวก่อนจะจากกันวันนี้ครับผมอยากให้คุณฝนครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยเลยครับว่าที่กำลังทำเกษตรอยู่หรือว่าอาจจะกำลังคิดว่าอยากจะหาอาชีพหรือว่าอยากจะมีรายได้เสริมครับเชิญครับ
สำหรับฝนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เกษตรรุ่นใหม่นะคะ แบบฝนก็เองก็เพิ่งเข้ามาได้ประมาณ1ปีเองค่ะทุกคน ก็ช่วงแรกอาจจะมีติดขัดนิดนึงนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสายเกษตรอินทรีย์ก็อาจจะเจอแบบพวกหนอนแมลงอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง เยอะนิดนึงค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนสู้ๆค่ะ ทุกคนผ่านไปได้แน่นอนค่ะ แล้วก็เกษตรที่มันจะยั่งยืนที่สุดก็คือขอให้เป็นวิถีธรรมชาติที่สุดนะคะ ทุกคนไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หรือว่าไม่เบียดเบียนสัตว์โลกด้วยกันนะคะ ทุกคน
อืมโอเคช่วงนี้Trend การทำเกษตรอินทรีย์กำลังกลับมาแล้วเนาะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณฝนด้วยแล้วก็ขอบคุณมากที่วันนี้มาแชร์ไอเดียนะครับแชร์ประสบการณ์การทำเกษตรในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามคุณฝนแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามเกษตรสัญจรด้วยครับขอบคุณมากครับคุณฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับไอเดียการทำเกษตรรอบๆบ้านของคุณฝนนะครับไอเดียการปลูกดอกไม้กินได้ซึ่งสามารถต่อยอดได้ไม่รู้จบเลยทีเดียวก็สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปติดตามคุณฝนได้ที่ช่องทางที่ให้ไว้เลยนะครับและใครนะครับไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe นะครับทุกช่องทางของเกษตรสัญจรไว้ด้วยต้องขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ที่ติดตามจนถึงตอนนี้และเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถกดตามได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ